มาแนวทางเพิ่น
เข้า
ก็ได้ยินว่า
นี่ล่ะมื้องานถืกอยู่มื้อนี้ล่ะเอาตัวนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้ก็แม่
ตัวนี้ล่ะมือในงานตัวนี้ล่ะถืกอยู่
เออเออมื้อในงานไปพ้อคุณแม่เพิ่นว่า
ถืกอยู่ตัวนี้นะแต่ว่ามาเฮ็ดใหม่หันมันอันนี้แต่ว่ามันบ่เข้ากับคำนวณงวดนี้คำนวณหันมันได้อัน
เอาเลขที่
901
โอ้เลขคำนวณ
901จ้ะเลขคำนวณได้
ตัวเก่าตัวนี้แม่
เอา
901ก็เลยมันบ่เข้ากับเลขขูดนะงวดก่อนนี่มันเข้ากันหมดทั้งคำนวณทั้งนี้นะ
โอ้มันตรงกัน
แม่น
ทั้งคำนวณทั้งเลขขูดแม่ขูดอีหยังก็เย็นนี่
แม่น คัน
เว้าให้ฟังแหน่
บัตรขูดบัตรขูด
โอ
เอามา
้
อัน
แต่ไสบัตรขูดนี่คือยัง
คือแม่นคักแท้
เอ้ยไปเอามันมีที่มาที่ไปอยู่
ไปบูชามาแต่ทางไหนก่อน เตี้ยแต่ว่าเขาว่าได้บัตรขูดบัตรอีหยังกูแม่อีหยังบัตรอีหยังมาขูด
เออ เออ
คือบัตรเติมเงินดี
บัตร บ่มันเป็นบัตรปู่เวสสุวรรณ
อืม เอาผู้ใด
ๆโอ
เดี๋ยวแม่สิให้เบิ่ง้ บ่ปิดบ่บังเพิ่นว่าให้เบิ่งเป็นแนวทาง
โอ้ โอ้เป็น
เข้าตลอดเนี่ยมันสิมาบนล่างสิ
โอ้
โอ้ที่ว่าสองตัวสามตัว
งวดก่อนนี่ จ้ะมันสิมาอันนี้มันสิมาเป็นบนล่างโลดบัดนี้หาลางเทียมสิเข้ากับคำนวณหาลางเทียมมันอันนี้แต่ว่าเลขธูปถ้าบ่เข้าเลขอันตัวบนมันสิมาเข้าตัวล่างสินะถ้าเป็นบัตรขูดนี่นะ
โอ้
บัตรขูด
โอ
แต่ว่าบอกตรงๆเลยเด้อ
้ ฮะ
บัตรขูดตัวนี้ก็ออกแล้วนี่ออกแล้วบ่รู้ว่าสิออกเลขใหญ่บ่
อ่า
เออ
มันออก
56นี่ก็ออกไปแล้วนี่
ต่างประเทศ
แม่น
จ้ะ แต่บ่รู้ว่าสิออกบ่แต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้ออก ตัวที่เฮ็ดมื้อบุญบ้านเฮาบ่ทันออก
อ่า
18574นี่บ่แม่
จ้ะ
อืม
ตัวนี้บ่ทันออก
โอ้คือมื้อนั้นพ่อแม่อยู่วัดแม่ว่าขูดได้จัง
อืม
ตัวนี้
อืม
ซี่
จ้ะแต่มันออกแล้วบัดนี้ <laughs> เออมัน
มันไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศแล้ว
ไปต่างประเทศหมด แต่บ่รู้ว่ามันสิออกบ่มีแตหลานว่าแม่ถ้ามันออกลาวออกอัน
อืม อ่ะ
ออกลาวแล้วมันสิมาออกรัฐบาลอยู่ดีเพิ่นว่า
โอ
อันนี้ความเว้าของห้ลาน
อืม อันนี้ผู้เพิ่นติดตาม
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
แม่
เอามื้อนั้นเด้อพี่น้องเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นนั่นล่ะบัตรขูดนี่ล่ะได้ยินว่าบัตรขูดมันตรงกันกับเลขสูตร
นี่เด้อ
หึ
ยังคะนี่ตัวนี้พอคะยังตัวนี้แล้วก็สิมา 57กัน57นี่
ตัวเก่านี่บ่แม่ 57
เพราะว่าผู้มันสิขึ้นจังซั่น
โอ
อืม
มักอัน 56กับ57เดี๋ยวนี้นะ
้ ครับผม56 57
จ้ะ
เอาพี่น้อง นี่
อ
จังสิเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
ืม
อั
56
นนี้อันใหม่นี่อันนี้อันใหม่นี่
อันนี้ขูดล่าสุดบาดนี้
ล่าสุด
ล่าสุดมือวันพระใหญ่คือกันแต่ว่ามือบุญบ้านละมือวันที่4บ่ฮึ
วันพระคือกัน
วันที่ 4
วันที่ 4จ้ะ
ครับผม
มือวันที่4ขูดใหม่ว่ามันเป็นเลขซ้ำตัวเก่าก็เลยลองเฮ็ดใหม่อีกก็น่า
อ่า
อ่าไปโอ
นะก็เลยมาเป็
เพื่อมันตรง
้
นตัวนี้
กันจังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะเพราะว่าตัวนี้มันออกแล้วเด้
เป็นแนวทาง
ตัวนี้มันออกเป็นเลขลาวแล้วนี่
อืม อ
อื
ก็เลยว่าเออ
ืม
ม
ก็เลยสิ
โอ้เป็นบัตรขูดพี่น้อง
จ้ะบัตรขูด
อืม
เอาแอดมินหูจักระบาดนี่
อืม
นี่บัตรขูดคุณแม่เพิ่นขูดได้
บัตรขูดปู่เวสสุวรรณ
อืม
โอ
ที่เฮาไป้บูชาปู่มาเพิ่นก็ให้บัตรขูดให้อันธูปมาจั่งซี้นะ
ค่ะ
โอ้ปกติอันคันแม่นเฮาก็สิจุดธูปขอแต่ว่ามันสมัยใหม่
จ้ะ
เออสมัยใหม่บ่มาเอง
เป็นบัตร
มาประกอบกันล่ะเพิ่นสิให้ธูปมานำก็เลยนี่เลขธูปตัวนี้ตัว
โบ
ค่ะ
เทิง
โอ
792
้
จ้ะ
เป็นบัตรขูดพี่น้อง
185
จ้ะ
อืม
งามเลยเลขเรา
เพิ่นสิให้บนล่างโลดหาลางเที่ยก็มาเฮาก็เลยมาคิดว่าตอนนั้นน่ะตอนที่56เพิ่นโอ้ตอนที่65เนาะมันเป็นล่างหั่นนะ บัตรขูดก็ได้565
ป๊าด
มันหนังว่าเป็นอันล่างเนาะ
อ่ะมันมา
อืม
โอ
โอ้บัตรขูดก็ได้
้
จ้ะ
อืม
บังเอิญตรงกันคัก
จ้ะ
โอ้มันงวดนี้ก็เลยมาซื้อบัตรขูดมาก็บูชาบัตรขูดมาก็เลย
สมัยใหม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
จ้ะ
ขออธิษฐานขอแล้วเนาะแม่เนาะ
อธิษฐานสวด
อ่า
ขอเอาสวดอันคาถาเพิ่นขอเอา
อืม
อัน227นี่จังใดก่อนแม่มหาเฮงคือมักแท้อัน 2
โอ้ 27เดี๋ยว
มาเกมา
มันเรียกคือผู้ใด แบบฝัน
มีตัวคือว่า แต่ว่าอันแม่เบิ่งในอันนั้นนะตัวนี้นะ
แต่ว่า
กะมาพับกันหลายอยู่ดิตัวนี้กับตัวนี้แหมตัวล่างตัวนี้มาพับกันหลายอยู่ดิเนาะ
อืม โอ้มาตรงกัน
จ้ะมาตรงกันหลายอยู่ <laughs> นี่ล่ะ
อ๋อก็ตัวเดียวกันเนี่ยทั้งแต่กับ227ทั้งเทิงก็มี 72
72
จ้ะ
ก็มี79โอ้เลข
เพราะว่าเห็นสำนักอื่นก็มาตรงกั้
โอ
อ่า
บของแม่หลายอันอยู่
เห็นคือกันอยู่ติ
อืม
แม่นคือกันหลาย
อันเลขตัวเก่าเขาเจ้าที่เอา
อืม
มาให้อีกติ
จ้ะ
มีบ่ล่ะ22ทั้งหลัง
อืม
มีหลายโพด
มีก็หยิบออกมาแอดมินเจี๊ยบนี่มา
โอ้ย ว่าอยู่เอา22มันคือไผได้ยินแว่วๆอยู่น
เออ
22บ่ทันได้ออกรัฐบาลนี่มันออกสออัน272เนาะ
ะ ครับผม
แต่ว่า227บ่ทันได้ออกแต่ว่ามันไปออกลาวแล้ว
อืม
227เนี่ยออกลาว
สามตัวเลยบ่เดี๋ยวนี้แม่ออกแล้วโอ
จ้ะ
สามตัวเลย
แม่นวังหนึ่งก็สามตัวก็อัน
้ โอ้
833เด้วังหนึ่งนี่ก็ได้มันก็เข้า
อื
อ
เลขคำนวณ
ม
ืม
เข้า833เลย
เนี่ยอันรางวัลที่หนึ่งละ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเลขคำนวณแม่ได้ตัวใดก่อนที่ว่ามันบ่ตรงกันกับบัตรขูดนี่
อันตัวที่หนึ่งหันมันได้อัน901 901 ตัวที่สองตัวที่อัน
อืมเก้า
อันนี้งวดไม่ได้พี่น้องเด้อ
สองลงมา
อ่า
901นี่เลขคำนวณเพิ่น
จ้ะ
เลขคำนวณ
มันมา608โอ้มา604ตัวหนึ่ง
901
604
อืม
604แล้วแม่
จ้ะ
โอ้เลขคำนวณ
จ้ะ
เอา
ตัดอยู่ในนี้บ่
จ้ะ
โอ้ก็ตัวเดียวกัน
ที่เพิ่นหา หยังก็ลอตเตอรี่เมื่อกี้นี่
ลอตเตอรี่ อ่า
จ้ะ
อื
อื
ม
มีได้เหรอแม่604
อืม
อืมแต่เอาบัตรขูดเขียนบัตรขูดลงน้ำบัตรขูดรอบสอง
อ่ะ บัตรคูด
เนาะ
สองจ้ะ
บัตร
เพื่อให้เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาผู้ได้มัก22ก็จัดอยู่ในนี่ล่ะ
<laughs> แอดมินฝัน
อ่า
ว่า
อืม
เห็นลอตเตอรี่นั่นล่ะแต่ว่าเอาเหลือแต่เลข
เห็นลอตเตอรี่
ว่า
22 บ่เห็นเหลือแต่เลข
เออ
เออ
22อ่ะนะ
เออ
เอาเลขตัวอื่นขายหมดแล้วเหลือแต่เลข22
อันแล้วประเทียมันมาออก22ตัวทั้งหลังแต่ว่า
เออ <laughs> เจ็ด
เลขบัตรขูดแม่มันบ่ตรงไอ้เทียที่มีตั้งแต่โตดดิ
ออก722เฮ็ดจังได๋เตี้ยโอ้ย
บัตรแม่มีตั้งแต่ตอนเป็น
สั่นแล้ว
มันบ่มีเกียรติพี่น้องมันมีแต่
โตโตดดิ
<laughs>
สามก็เลยอุดหนุนเพิ่นพอดีบ่พอกัน
จ้ะ
อ้าว
โดน
จ้ะ
บ่พอกันโดน
อันที่มันออก565หั่นเนาะคันมันออกอันตัวบนนี่มันก็สิเป็นสามตัวอยู่อันนี้ยังมันก็มาเป็นล่างซะ65หั่นน่ะ
<laughs>
เออ
เออโอ้หาหกหาเตี้ย
นั่นล่ะ จ้ะ คันสามตัวก็เป็นโตดเลยว่าเป็นอันนี้
อืม ครับผม
เออ
บ่ตรงจักเที่ย
โอ
โอ้
้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะ
อืม
จ้ะ
มื้อนี้ก็ ถือว่า มาเยี่ยมเพิ่นมาเยี่ยมคุณแม่เพิ่น
เนาะมาเยี่ยมมายามพอดีบ่ได้มาโดนแล้ว
เนาะ บ่ได้มาโดนก็พ้ออยู่
โอ้ยพอได้
วัด
อืม
เนาะ
แต่ว่าแม่ยากโพดบ่ทันบ่ได้เฮ็ดคักๆเบิ่งอีกว่ามันสิอันกัน
โอ
บ่ทันได้อันเบิ่งแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็แล้วโลดงวดอันงวดก่อนก็เฮ็ดต่องวดก็มันก็มาเข้า
้ อืม
งวดก่อนก็เฮ็ดต่องวดก็มาเข้าแต่มันเป็นโตโตมันเป็น โตโตดนะ
อาๆเป็นตัว
บ่เป็น
อืม
สลับบ่ตรง
แม่น แม่น
ก็คืออันนี้เป็นแนวทางต่องวดก็ว่าได้
เออคืออัน
อา
พี่น้องทั้งหมดทั้งมวล
นี้นางเจี๊ยบว่าอันฝัน22ก็อาจสิไปอยู่นี่ก็ได้เพราะ
ค่ะ
<laughs>
ว่าเลขแม่นเป็นตาโตโตด
ก็สิหลังจากออกจากงานมื้อบุญนั่นแหละก็ไป
อืมออกจากงานแม่
จ้าไปฝันน่ะ
ฝันเอ้า
เออ
สาธุค่ะแม่นแน่เนาะหลานเนาะ
เอาไปฝันจั่งใดก็ที่จังเห็นลอตเตอรี่เหลือแต่22แหมเหลืออากลากคือกันเด้
เหลืออากเลย
อ้าว
พอดีมันมีใน
มีแต่ 22แต่อันอื่นเจ้าขายหมดแล้วบ่ซะดอก
เออ เออ
เนาะ
อืม
ก็เห็นลอตเตอรี่ก็เลยเหมาซะเด้
ว่า
ก็เลยว่าบ่รู้ว่าที่ไปที่มาแบบใดดอกฝันว่า
อืม
เนาะ ก็เลย
พอดีมาเห็นของแม่บุญอ้าว
อา
แต่ว่าแม่เฮ็ดเลขแล้วมื้ออันก่อนวันศีลบางหนึ่งหันเนาะวันที่สามวันที่สาม
ค่ะ ค่ะ
วันที่สามวันอาทิตย์โอ้วันศีลเนาะวันที่สามวันศีลใหญ่เนาะบัดนี้แม่พับฝันวันที่สองแหละหลังเลขออก
อา
ค่ะ
แม่ฝันว่าอัน ไปก็จังไปขัวหอยนี่ล่ะ
หืม กัวหอย
บัดนี้อันมีอันมีแป้นกาดไปจังซี่ล่ะอยู่ห้องน้อยๆเด้ ก็เลยเอาเสียมซั่วไปจังซี่ล่ะ
อืม
เงินเป็นแหนบเป็นแหนบเป็นแหนบมาจังซี่ล่ะอยู่ไล่ตั้งจังซี่ล่ะ
หัวซัว ซัวหอยสุดได้เงินตัวนี้
ไว้ซัวหอย
บัดนี้ร้านบัดนี้ ดึงจังซี่ได้จับทั้งนี้ดึงออกกำออกเทื่อละกำ
อืม
อืม
กำออกกำออกใส่โถกใส่อันผ้าโถกไว้บัดนี้หลานบัดนี้จ้ะ <laughs> อย่าย่านไปเบียงหลาน <laughs> ว่า
<laughs>
โอ้
ลูกแก๊กเตียแม่ก็เลยนั่งอยู่หันพะนะ
โอ้
โอ้นางเฝ้าเลย
ทาให้คนไปเบิดก่อน
นั่งฟัง หลานไปเว้านำเนี่ยหลานเคยไปเว้านำกับหมู่เพิ่นอีกสองคนเป็นสาม
เออ
ค่ะ
ไปนั่งเว้านะแม่ก็เลยเบิ่งอันธนบัตรเนาะเลขธนบัตรมันเข้า57เอ้าก็เข้า57อันนี้56มันก็ต้อง
อา
อันหลุดไปเป็นอัน57ก็ได้ซั่นดอกก็เลย
อื
เลขธนบัตรน่ะ55กับ57
อืม โอ้อยู่ในหัน
จ้ะอยู่ในอันนั้น
อยู่ในความฝันน่ะ
เลขธนบัตรเด้อพี่น้อง
จ้ะ บัดนี้อันเลขเฮ็ดมันมาเข้าตัวนี้บัดนี้แม่ก็เลยว่าภูมิแม่มันมักสิขึ้นจั่งซี้ล่ะถ้าสมมุติว่าขอน้อยกับขอลาวเนาะ
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นมันได้อัน11บัดเลขออกมาแม่ไปนำ11เลขออกมามันเป็น22ซี้นะ
โอ
อืม
ตอนนั้น
้
เลขลาวนะมันเป็น 22ก็เลยว่าภูมิมันสิขึ้นตัวหนึ่ง
อื ม
ไปนอนอยู่หลังใหม่
อ่า
ภูมิก็ขึ้นตัวหนึ่ง มาเฮ็ดอยู่นี่ห่าลางเที่ยก็เป็นตัวตรงแต่ว่ามันเป็นตัวมันเข้าซุตัวแต่มันเป็นตัวโต๊ดจั่งซี้
อืม
อ่าอ่า
แหมอยู่นี่นะ
อืม
นั่นล่ะอัน เฮ็ดตอนนั้นน่ะตอนที่มันอัน ได้ตลอดได้ตึมๆมาตลอดเท่านั้นบ่ได้หลายแม่ก็เฮ็ดบนล่างบนล่างบ่เฮ็ดหลายตัวเดะ
ค่ะ
แล้วแต่สิไปสับเอาแต่ว่า
อืม
อืมก็พิจารณาเอาแม่นๆเป็นแนวทาง
บอกเท่านั้น จ้ะ เป็นเฮ็ดเท่านี้ล่ะแล้วแต่สิไป
อืม
อืม
สับเอาหกประตูจั่งซี้นะแต่ว่าแม่เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
เขาเจ้า
เวลามันเข้าก็เข้าอีหลีเนาะแต่แม่ว่าปังๆคักๆจักปีกว่าแม่
จ้ะมันก็เข้า
ปี
อายุ67ปีแม่ก็วิดอันนี้
67เพิ่นว่า
โอ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคค้ลอืม
วิดติดขัดๆจ้ะ
อืม
มีปริศนาเด้อพี่น้อง 67
แต่ว่ามันสิ <laughs> แต่ตื่นขึ้นมาหาลางเที่ยแม่นกินกาแฟหลายบ่จักย่างสองถอยสามเลยที่ซั่นดอกถ้างานมันหลายงานหลาย
อืม เออ
เออ
ทางพู้น
อืม
มื้อเช้านี่เฮ็ดตักบาตรแล้วเฮ็ดให้อัน
อื
เออ
ม
ให้
ทั้งสิไปวัดอ้าว
อืม
บ่ได้ไปวัด <laughs> ใส่แตบาตรเอา
อืม
แล้วก็ลกหญ้าลกหยังก็แล้วนี่เขาก็อาบน้ำแล้ว
อื ม
ค่ะโอ้พอดีแล้วตัวนี้
นี่เลยมา ซักชุดโรงเรียนให้หลานกันนะว่าซั่น
เออ
อืม
บ่ได้ไปปั่นเคียงอยู่เรือนพู้น
ค่ะ
ก็เลย
เอา
นั่งซักมือ
ให้เฮงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จ้ะ
ผู้ใดที่
อืม
ติดตามอยู่แนวทางแม่บุญ
อืม
หรือสิมัก ชุดหน่อยของพี่น้อง ให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่ติดตามแนวทางอยู่นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ